จหเหตุทับซ้อน active shooter แจ้งเหตุหนึ่งเก้าหนึ่งคนร้ายคนร้ายใช้อาวุธ จหสองศูนย์สี่พื้นที่เกิดเหตุ
ขณะนี้ ชุดสายตรวจของแท็ก contact หนึ่ง ซึ่งหน้าที่หลักของ contact หนึ่งคือหยุดยั้งการการฆ่า
ในการเคลื่อนที่ของเจ้าหน้าที่ทั้งสองชุดเข้าหาเป้าหมายนะครับ จะเป็นการเคลื่อนที่แบบ one move one cover นะครับสำหรับเจ้าหน้าที่ที่ทำการคุ้มกันโดยให้สัญญาณกับเจ้าหน้าที่อีกชุดหนึ่งโดยส่งเสียง covering นะครับเมื่อมีการคุ้มกันเจ้าหน้าที่ที่เคลื่อนที่เข้าหาที่กำบังด้วยความรวดเร็ว จะให้สัญญาณ moving นะครับพร้อมกับเคลื่อนที่เข้าหาที่กำบังด้วยความรวดเร็วนะครับประชาชนต้องช่วยเหลือเอาตัวรอดในช่วงเวลาก่อนเจ้าหน้าที่มาถึงนะครับ โดยยึดหลักหนีซ่อนสู้เมื่อได้ยินเสียงปืนให้รีบวิ่งไปทิศทางตรงข้ามให้เร็ว ไม่ว่าเป็นทางออกอาคารหรือทางหนีไฟ หากหนีไปเจอทางตัน ให้หาที่ซ่อนตัวให้มิดชิดที่สุด ปิดห้องปิดไฟปิดเสียงโทรศัพท์สุดท้าย หากคนร้ายตามไปเจอต้องตัดสินใจสู้ให้มีโอกาสรอด แต่กลับกันเจ้าหน้าที่ตำรวจเมื่อได้ยินเสียงปืน หรือเผชิญเหตุการณ์คนร้ายกำลังยิงประชาชน ต้องตรงเข้าหาสิ่งเร้าไม่ว่าเสียงปืนเสียงเสียงระเบิดโฟกัสไปที่คนร้ายให้เร็วที่สุด Stop the killing Stop the dying ให้เร็วที่สุด
ครับขณะนี้
สองศูนย์พร้อมชุดปฏิบัติการรวมสี่
กำลังเสริม จากสภ.เมืองนะครับและก็สภ.โพกลางนะครับได้ทำการติดต่อไปยังศูนย์ชัยณรงค์เพื่อแจ้งให้ชุด contact
สปล วยี่สี่นี้ จอสองศูนย์ จ่าชัยนรงค์
ทีมหนึ่งทีมของจหออยู่ในทราบถึงการมาของ ชุดปฏิบัติการของสภ.เมืองนะครับ
แจ้งจากสีมาสองศูนย์สีมาสองศูนย์วยี่สิบสองสปล การปิดล้อมส่วนอาคารส่วนหน้าเป็น
ติดต่อสื่อสารกันตลอดเวลานะครับ โดยการแจ้ง L แกนตลอดนะครับ L location เจ้าหน้าที่ไปถึง แจ้งสถานที่เกิดเหตุนะครับ มีสภาพอย่างไรเจ้าหน้าที่อยู่ทิศใดของที่เกิดเหตุ ที่เกิดเหตุสามารถเข้าได้กี่ทางนะครับ C condition แจ้งสถานการณ์เป็นยังไงนะครับ สถานการณ์เกิดอะไรขึ้นบ้าง สังเกตเห็นอะไรบ้าง A action ให้แจ้งเจ้าหน้าที่ว่าจะทำอะไรบ้าง เช่นรอกำลังเสริมอยู่ทางทิศใต้อาคาร หากได้ยินเสียงปืนจะเข้าทางทิศใต้เพื่อระงับเหตุการหยุดการฆ่า active shooter นะครับ N need ให้แจ้งถึงความต้องการสิ่งที่ร้องขอ เพื่อมาสนับสนุนภารกิจ เช่นกำลังเสริมหน่วย อี โอ ดี อุปกรณ์ตัดถ่างและทำลายสิ่งกีดขวางรถพยาบาล
ครับซึ่งเหตุการณ์ในขณะนี้นะครับ ทางคนร้ายหรือ active shooter นะครับในกำลัง เดินตามหาผู้ที่อยู่ในอาคารนะครับ ซึ่งในซึ่งชุดปฏิบัติการ contact หนึ่งนะครับ ก็ได้ตามหาคนร้ายเช่นเดียวกันนะครับ โดย มุ่งไปยังทิศทางที่คนร้ายอยู่ให้เร็วที่สุด ซึ่งในการปฏิบัติการ ต้องมีอาวุธปืนพกเจ้าหน้าที่สายตรวจมีอาวุธปืนพกเช่นเดียวกัน หรือมีอาวุธปืนยาว ถึงแม้เป็นคนเดียวก็ต้องเข้าไปปฏิบัติ เพื่อหยุดยั้งการตายเป็นลำดับแรก คนร้ายวิ่งตาม เสียหายออกมานะครับได้สั่งให้ ผู้ฝึกนะครับที่
ขณะนี้คนร้ายได้เสียชีวิตแล้วทำการควบคุมสถานการณ์ไว้ได้เรียบร้อย